อ
เออได้ประสบการณ์อะไรจากเรื่องแรกที่จะมา
มาทำกับ
พัฒนาของเรื่องใหม่
ต่อไปอืม
ก็เยอะมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่พอมันเป็น เป็นเรื่องแรกเนาะ เราก็อยากจะฟัง feedback แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเอง เราก็ อ่า เราอ่านอะไรตรงไหน เราได้รับ feedback อะไรมา แล้วก็เอาลองมาปรับ ลองพยายาม
อืม
พัฒนามากขึ้น แต่เราก็จะคงความ เรียกว่า ความเป็นตัวเองของเหนือเนาะเวลาเราตัดต่อหรือทำภาพต่าง
อืม
ๆ แล้วก็ เราก็อยากจะคง character ของบริษัท หรือว่าตัวผู้เหนือไว้ด้วย แต่เราก็จะรับฟัง feedback
อืม
ของ เอ่อ แฟนคลับหรือคนดูมากอยู่แล้ว แล้วเราก็เอามาปรับเปลี่ยน
เออน้องเหนือหลายคนแบบชื่นชมว่าเออทำไมเก่งขนาดนี้เป็นผู้จัดนักแสดงเรื่องแรกแบบประสบความสำเร็จเราแบบว่าแรงบันดาลใจหรืออะไรอย่างเงี้ยกับแบบกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยลูก
เอ่อ เรียกว่า ถ้าอยากทำอะไรก็อยากให้ลุยไปเลย อย่า อย่าแค่คิดแล้วไม่ทำเนาะ เพราะว่าถ้าอยากทำอะไรจริง
อืม
ๆ อะ แล้วเรามี passion กับเขาอะ มันทำยังไงมัน successful อยู่แล้ว เพราะว่าเรา เรา happy แล้วเราก็มีความสุขในการทำ อย่าไปฝืนทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำเลยดีกว่า
อืม
เรารักอะไรอยากทำอะไรก็ทำไปเลยค่ะ แล้วคุณจะมีความสุขมาก ๆ เลย
ลุยเลยนะคะลุย
ลุย
ลุย
เลย
เลยเนาะลุยสู้เนาะน้องเหนือเนาะเออ
เลยค่ะ
ถามแตงกวาหน่อย
ถามโปรเจกต์
เรื่องควีนนี่มีมีอินกับในชีวิตจริงบ้างป่ะ
มีอินกับในชีวิตจริงเหรอ
อินในชีวิตจริงเออนางงานอินกับ
เอ่อจริงๆคุณควีนค่อนข้าง character ค่อนข้างจะต่างกับแตงกวาอยู่แล้วแต่เรื่องความจิ้นความฟินก็ก็ไม่ต่างจากคุณควีนมากนะคะใช
อ๋ อ่ ชีวิตจริงเราจิ้นฟินยังไงในขณะที่แบบเราอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นการที่เราดูแลกันมากกว่าดูแลเอาใจใส่กันเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้ใช
มันมีความฟิน เออ เรื่องน้อยๆใช่ไหมเอ่ออ่ะ
เห็นว่าน้องเห็นเห็นน้องๆว่าจะมีโปรเจกต์
นอกจากนี้ยังมี มีโปรเจกต์
โปรเจกต์สำหรับเอ่อช่วยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเออ
น้ำท่วมใช่ไหมลูกเอออันนี้ยังไงบ้างเลยครับ
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ทางบริษัทแสงเหนือ Entertainment นะคะก็ได้สมทบทุนนะคะ
ครับ
ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับอืม
ค่ะแล้วก็ เราจะเปิดทางสมทบทุนนะคะทางช่องทางของ ที เค เหนือ Official นะคะก็ฝากพี่ๆชาวเดอร์ทุกคนด้วยนะคะมาร่วมสมทบทุนไปด้วยกันนะคะ
อ๋อ ครับอ่ะเราเห็นข่าวว่าแน่นอนเลยเนาะภาพบรรยากาศตอนนี้แบบเราอยากจะส่งกำลังใจหรืออะไรไปให้แบบผู้ประสบภัยที่แบบหนักอยู่ตอนนี้มันหนักมาก
คือเอาจริง ๆ ไม่กล้า ไม่ค่อยกล้าด
อืม
ู คลิปหรืออะไรขนาดนั้น
ครับ
พอดูแล้วเราก็จิตตก
ก็คือเนาะ
ใช่ แต่ก็เราก็อยากจะพยายามช่วยทุกคนเต็มที่นะคะก็เป็นกำลังใจให้
อืม
ให้ทุกคนแบบผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีจริง
ครับ
ๆใช่
อืม
ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะปลอดภัยแล้วก็ทั้งสัตว์เลี้ยงนะคะทั้งน้องแมวน้องหมา
น้ำเหรอ
เออน้องมาน้องมา
ก็อยากให้ น้องๆรอดไปผ่านพ้นประ ประสบการณ์ประสบภัยครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ
เออ
ค่ะเอ้ยขอพูดถึงเรื่องของการบริจาคหน่อย
บริจาค
มีวิธีการยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ต้องเข้าไปทำอะไรขั้นตอนอะไรช่อง
เออเข้าทางไหนอะไรยังไงคะ
ค่ะก็ขั้นตอนตอนนี้เรามีการเปิดบริ
ทางไหนลูก
เอ่อ เปิดสมทบทุนทางเพจ
เออรับ
ที เค เหนือ Official นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวตอนนี้ทางบริษัทเดี๋ยวจะมีการ เปิดเอ่อ announcement ออกมาอีกรอบหนึ่งให้ทางแฟนคลับสามารถติดตามได้ง่ายขึ้นค่ะ
มีการเปิด อ๋อ อืม
น้ำเหนือพูดถึงคุณแม่กบหน่อยคุณแม่กบช่วยสนับสนุนในเรื่อง
support เรา
ซีรีส์อะไรยัง
ซีรี
ช่วยทุก
ไงบ้าง
ส์อะไรไงบ้าง
เรื่องว่ะ
เรื่องซีรีส์อ่ะ
ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆเลยค่ะใช่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นที่ปรึกษาเพราะว่าตรงอื่นอะก็อย่างที่บอกไปคืออยากพยายามที่จะทำอะไรเองอยากที่จะลงมือเองอยากที่จะลองประประ
ครับ อืม X เออประสบการณ์
experience
experience ของตัวเองเอออยากอยากจะแบบเอาคุณแม่มาร่วมแบบ
experience เองใช่
สักหนึ่งซีนไหมหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ในโปรเจกต์ใหม่เหรอคะ
ถ้าโปรเจกต์ใหม่สิ
ก็เดี๋ยวต้องวางตัวละครก่อนค่ะ
อ๋อไม่แน่นะคุณแม่มาอาจจะแบบเซอร์ไพรส์เออเจอคุณแม่ใน
ก็ไม่แน่เราอาจจะได้เจอคุณแม่กบในหน้าจออีกครั้ง
เออใช่ไหมเออคนอยากเห็นตรงนี้นะ
ท่านมีช่วยเลือกนักแสดงไหม
เออช่วย casting อะไรไหมเรื่องนักแสดง
เรื่อง อ๋อไม่ค่ะหนังวางเองหมดเลย
อ๋อโอ้เก่งมากอืม
ใช่
โอเคไหมโอเ
อ่าโอเค
ค่ะขอบคุณค่
คขอบคุณเหนือแตงกวาครับ
ขอบคุณนะคะ
ะ
ขอบคุณนะคะ
ทำไมเก่งอย่างเงี้ยลูก
กล้องพี่นะ หนึ่งสอง
อ่าชิดๆกันหน่อยหัวชนกันหน่อยค่ะ
ชิดๆกันหน่อยหัวชน
ชิดๆกันจ้า
หัวชนเก่ง
อ่า